สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงทุกคนครับ เหนือความคาดหมายครับ พี่น้องครับ ผมไปพ้อไอ้ไปเบิ่งอยู่ในเพจ ระเบียบวาทะศิลป์ครับ เห็นพระเอกโบ้ครับ ไปขึ้นอยู่ระเบียบวาทะศิลป์อยู่ในเพจ คือไปหาพ่อเอ๊ะนะครับ เห็นบอกว่าขึ้นโบ้ วัชระ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับวันนี้ผมก็งงคือกันครับ เพราะว่าตอนที่พระเอกโบ้ลงจากสาวน้อยเราก็ว่าเราสิไป ไปเรียนนั่นต่อเราว่านะสิไปเรียนต่อ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนก็เข้าใจว่าเราสิไปเรียนต่อ ไปเรียนหมอล่ะครับ แต่ก็มีไผอั่นคิดว่าเราสิอั่นไปขึ้นอยู่ระเบียบเนาะครับเนาะแต่ว่าก็เราคือสิตัดสินใจดีละคิดดีแล้วล่ะครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนั้นพี่น้องได้เบิ่งไลฟ์สดตอนนั้นบอสโจเราไลฟ์บ่ก็บอสเราก็ถามว่าบ่ได้ไปขึ้นวงใดแม่นบ่ว่าซั่นแต่พระเอกโบ้เราก็ตอบว่าเราบ่บ่ไปไสบ่ได้บ่ได้คิดว่าจะไปขึ้นวงใดแต่ว่าเราสิไปอั่นเรียนต่อหมอเราว่าเนาะพี่น้องก็คือสิได้อั่น
เรียนบ่ทัน
ได้อั่น
ใช่แต่น้องไปเรียนเรียนแล้ว
เบิ่งได้ฟังทุกคนเนาะครับเนาะบัดนี้ฮะมื้อนี้จั่งใดก็อั่นเห็นเราไปขึ้นอยู่ระเบียบอืมก็บ่มีหยังครับ แต่ว่าแปลกใจซื่อแปลกใจอั่นว่าอั่นไอ้เราเว้าว่าสิไปเรียนต่อเนาะบอสเราก็ถามว่าสิไปเรียนต่อหรือว่าสิบ่ไปขึ้นวงใดก็ว่าเราก็ว่าสิบ่ไปขึ้นวงใดเอ้าก็เคารพการตัดสินใจครับพี่น้องครับก็ให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับ ไปอยู่วงใดก็ให้กำลังใจคือเก่าล่ะครับ อืมให้กำลังใจ เอฟ ซี อั่น เอฟ ซี แฟนคลับพระเอกโบ้ก็ให้กำลังใจเด้อครับ เด้อเห็นว่าเราสิไปอยู่อั่นเห็นเราไปขึ้นอยู่ระเบียบครับ เห็นถ่ายรูปอยู่ระเบียบ อืมกับผมคิดว่า เอฟ ซี แฟนคลับ ก็คือสิแปลกใจอยู่คือกันนะครับเนาะก็อยากรู้คือกันกับผมแหละผมก็อยากรู้แต่ก็บ่เป็นหยังครับก็เคารพการตัดสินใจของพระเอกโบ้เนาะครับเนาะพวกเราก็เป็น เอฟ ซี ก็ติดตามคือเก่านะครับอยู่ไสก็ติดตามคือเก่าอืม แต่ว่าก็แค่แปลกใจซื่อๆนะครับ ตอนบอสเราถามเราบอกว่าอั่นบ่อั่นบ่ไปไสสิไปเรียนหยังแหมบัดแล้วก็ไปขึ้นวงอั่นระเบียบเนาะอืม กับเพิ่นก็สิมีเหตุผลนะเนาะครับเนาะมีเหตุผลว่า อยู่วงนั้น ก็สิอยู่เพิ่นก็สิมี เหตุผล นะครับ อืม ก็ พี่น้องก็ไปติดตามมึงนะครับเด้อ ติดตามพระเอกโบ้เพิ่นก็ไปขึ้นระเบียบแล้วครับ อืมไปเบิ่งอยู่ในเพจไอ้สาวเอ้ยบ่แม่นเพจอันระเบียบวาทะศิลป์นะครับเด้อ เออผมบ่มีหยังหรอกแต่ผมก็แปลกใจพี่น้องก็คงสิแปลกใจ คือกันเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย ครับผมก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ แค่มาบอกข่าวพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาทุกคน ครับสวัสดีครับ